สวัสดีครับวันนี้ Big Media 9 เรามาอยู่ที่วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ เพื่อที่จะพา FC แล้วก็เพื่อนๆ ครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะครับมา ทำบุญไหว้พระมา
ขอพร
ขอพรนะครับ
เราไปดู
สุดยอดของวัดในเมืองแพร่ครับ มากับทีมงาน Big Media 9 ครับนี่บรรยากาศรอบนอก ที่นี่ครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยว
ไปดูหงส์ก่อน
วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีครับ
ไปดูหงส์
แล้วก็ที่เด่นสง่าอยู่ข้างหน้าก็เป็นพระพุทธรูปปางไสยญาติ นั่นเองครับ เป็นศิลปะแบบพม่า แล้วก็ขอบคุณเพื่อนต่างชาติด้วยครับ <laughs> ขอบคุณ เด่นสง่าครับ พระพุทธรูป ขออนุญาตถ่ายทำครับ เป็นพระพุทธรูปปางสายญาติที่สวยสดงดงามครับก็ สุดยอดฝีมือช่างที่ รังสรรค์ ขึ้นมาครับ ตรงทางบันไดขึ้นวัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ครับก็มีสิงห์ คู่อยู่ด้วยนะครับ สิงห์คู่ เฝ้าบันได พระธาตุครับ งามมากดูด้านนี้ครับ งามมาก สิ่งคู่สวยมากครับ กับ Big Media 9 คืนกำไรให้กับ FC แล้วก็เพื่อนๆครับ ขอให้มีความสุข ในสวัสดีปีใหม่ครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆ ที่ผ่านมาทาง เส้นทางหลวงอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่แล้วก็ลำปางครับ ขอเชิญมากราบไหว้บูชาไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่กับ Big Media 9 ครับ ขึ้นไปบนพระธาตุดีกว่าครับ
ไม่เคยทำอะไร
สวยมาก
ไปหน้า
แล้วก็ทางขึ้นบันไดครับเป็น บันไดพญานาค เจ็ดเศียรครับ สวยงามมากสีเหลืองทองอาราม สีเหลืองทองอารามครับ ดูมุมนี้ดีกว่าจะสวยมากครับ แล้วก็เห็น บัน นี่ครับ ก็จะเห็นสิงห์เห็น นี่อยู่ด้วยครับ สวยงามมาก ตามผมมาครับ ดูประติมากรรมอัน ได้รายละเอียดงดงามมากครับ เป็นพระยานาคเจ็ดเศียรสีทองอาราม ทั้งองค์ทั้งตัวครับ อยู่ บันได ทางขึ้นครับ สวยงามมากครับ จะขึ้นไปข้างบนครับ ดูทางขึ้นชันมาก ก็สบายๆครับ นี่ ดูวิวข้างล่างครับ นี่ก็เป็
อ่านประทันอยู่
นฝ่าพระบาท ของพระพุทธรูปปางสายญาติครับ สภาพด้านหน้าวัดครับ ข้างล่าง ก็จะเห็นเสียงคู่ <coughs> ขออภัยครับ ก็เห็นเสียงคู่แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามา แวะชมแวะกราบไหว้ขอพรยังไม่ขาดสายนะครับ แล้วก็เป็นรูปปั้นของ พระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และก็รูปช้าง ครับ
วิ่งไปอะไรนะ
นี่บริเวณทิวทัศน์ บนพระธาตุครับผม แล้วก็ในส่วนที่กำลังก่อสร้าง ก็จะมีเพิ่มเติมด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณภายในวัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับ นี่ก็เป็นกุฏิท่านเจ้าอาวาส ไม้สักทองทั้งหลังครับ สวยงามมากเป็นพิพิธภัณฑ์ เราจะ เข้าไปข้างในนะครับ เราจะเข้าไป ชมไปกราบไหว้วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีครับ ซุ้มประตูทางเข้าครับ ก็มีระเบียบการเข้านมัสการพระอุโบสถแล้วก็พระธาตุสุโทนมงคลคีรีด้วยนะครับบอกว่า ถอดรองเท้าแต่งกายให้สุภาพ ห้ามสูบบุหรี่ห้ามเล่นหยอกล้อและส่งเสียงดังห้ามทิ้งขยะลงบนพื้นห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้าไปรับประทานนะครับเวลานมัสการพระธาตุเสาร์อาทิตย์เปิดถึง 5:30 นจันทร์ถึงศุกร์ 8:30 น 8 โมงเช้าจนถึงเวลา 5 โมงเย็นครับกรุณาถอดรองเท้าครับ วันหยุดแบบนี้บิ๊กมีเดีย9 YouTube ครับ พาเพื่อนๆพา FC มากราบสักการะไหว้ขอพรพระธาตุ อันศักดิ์สิทธิ์พระธาตุสุโทนมงคลคีรีอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ครับ นี่คือพระธาตุสุโทนมงคลคีรีเหลืองทองอร่ามทั้งองค์ครับ บริเวณโดยรอบพระธาตุก็จะมี ช้างล้อมพระธาตุแล้วก็ติดตามด้วยพระพุทธรูปครับ วางเป็นชั้นลดหลั่นกันขึ้นไป แล้วก็มีพระองค์เจดีย์หลายองค์รอบล้อมพระธาตุด้วยครับ ยามแสงพระอาทิตย์ ตกกระทบใส่องค์พระธาตุหรือว่าพระอุโบสถ วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีก็จะทำให้สีเหลืองทองอร่ามทั้งองค์เด่นชัดเลยครับ บริเวณ โดยรอบพระธาตุครับ จะถ่ายให้เพื่อนๆแล้วก็ FC ถ้า FC มาเส้นทางสายเด่นชัยลำปางขอเชิญแวะนมัสการ ไหว้พระธาตุสุโทนมงคลคีรีด้วยนะครับ เข้าไปดูข้างในกันครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามา เรื่อยๆครับ ก็เป็นพระอุโบสถวัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป นมัสการพระประธานภายใน อุโบสถครับ บริเวณโดยรอบก็จะมีพระพุทธรูป แล้วก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง รอบ พระธาตุสุโทนมงคลคีรีครับ
ก็จะมีหลวงพ่อทันใจด้วย
และที่สำคัญวัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีก็มี องค์พระหลวงพ่อทันใจให้ FC แล้วก็เพื่อนๆนมัสการขอพรขอโชคลาภด้วยนะครับเราไป
ขอพรไปด้วยกันเลย
ขอพรไปด้วยกันครับ หลวงพ่อทันใจครับ นี่คือองค์หลวงพ่อทันใจ ครับเราเข้าไปดูในพระอุโบสถ วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีพระประธาน ของวัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีนั่นก็คือองค์พระพุทธชินราชจำลองครับ เราเข้าไปดูสีเหลืองทองอารามข้างในนะครับ กับ Big Media 9 ครับ เราพาเพื่อนๆแล้วก็ FC มาร่วมทำบุญ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ ฮะบริเวณภายในครับ สวยงามมากขอบอก ก็ที่สะดุดใจกันนั่นก็คือ ภาพจิตรกรรมฝาผนังครับ สวยงามมาก สุดยอดฝีมือ ชั้นเซียน มีเทวดา ปางต่างๆครับ สวยงามมาก และก็ที่เด่นชัดคือองค์ พระพุทธชาติ พระพุทธชินราชจำลองครับ ยามแสงไฟตกกระทบ พระองค์ท่านพระพุทธรูปสีเหลืองทองอาราม เน้นศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ พระประธานในพระอุโบสถชื่อ พระพุทธชินเรศ นวราชบพิตร ใน พระอุโบสถวัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีครับ นี่ก็คือบริเวณโดยรอบ พระอุโบสถ แล้วก็ บริเวณรอบพระธาตุสุโทนมงคลคีรีอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ครับ
หลวงพ่อปากแดง
เป็นสถานที่ร่มรื่นเย็นครับ ขอเชิญ FC แล้วก็เพื่อนๆ ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าว่างภารกิจ มาผ่านเส้นทางสายเด่นชัยลำปางขอเชิญมาแวะด้วยนะครับ
หรือว่าจะเดิน
ถ้าไปจังหวัด แพร่จะอยู่ด้านขวามือ ถ้ามาจังหวัดลำปางสายเด่นชัยลำปางก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
อาจจะไป ย้อนแสง ย้อนแสงไหม ไม่คืออะไร
แล้วก็ในส่วนข้างบนน่าจะเป็นที่ประดิษฐานพระไตรปิฎก หอพระแก้วครับ
7ไม่ได้บอกหวย
เดี๋ยวจะไปตัดต่ออีกครั้งหนึ่ง
สวยไหม
บริเวณโดยรอบพระธาตุสุโทนมงคลคีรีครับ สีเหลืองทองอร่าม ทั้งองค์ ขอบคุณ FC แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ผมต้องเดินทาง ละ ขอให้เพื่อนๆและ FC ทุกคนมีความสุขทั่วหน้ากันนะครับ เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปวันนี้ Big Media สวัสดีครับ